อยากให้ทุกคนลองจินตนาการตามผมนะครับ ถ้ามีกล้องสักตัวหนึ่งที่ได้ดึงเอาจุดเด่นที่มีของสุดยอดกล้องอัลฟาในงานวิดีโออย่าง A7S Mark III และจินตนาการต่อไปอีกว่าถ้ากล้องตัวนั้นยังได้ดึงจุดเด่นที่มีของกล้อง Sony ในสาย Cinema Line มารวมกันเอาไว้ แล้ววันนี้ครับเริ่มต้นปี 2021 ด้วยกล้องที่ผสมผสานเอาจุดเด่นที่ผมพูดถึงทั้งหมด มารวมกันเอาไว้ใน body ที่มีขนาดที่เล็กที่สุดเท่าที่ Sony Cinema Line เคยผลิตมา Sony FX3 Sony FX3 กล้องตัวนี้ถือว่าอยู่ในไลน์ของ Cinema หรือว่ากล้องหนังของ Sony ที่มีขนาดที่เล็กที่สุด อย่างแรกคือกล้องตัวนี้เป็นกล้องที่มีเซ็นเซอร์ขนาด Full Frame ที่สามารถถ่ายวิดีโอและภาพนิ่งได้ นี่คือตัวแรกนะครับของ Cinema Line ถ้านึกถึง A7S กล้องตัวนี้สามารถถ่ายในที่แสงน้อยได้ดีเฉกเช่นเดียวกัน และจากที่ผม test มาเนี่ยผมพบว่าเขามี Dual ISO ที่ 12,800 เราจะเห็นได้ชัดว่า noise มีขนาดลดลงมาก เมื่อเราปรับไปที่ ISO ตรงนั้นนะครับ ฟังก์ชันที่ควรมีเขาก็มีอย่างการถ่ายที่ 4K 120 เฟรม slow motion หรือว่าจะไปถึง 240 เฟรมในโหมด Full HD ถ่ายได้ 422 10 บิต มี 15 Dynamic Stop Range เรื่องของ Auto Focus ตัวนี้ถือว่าเป็นกล้องที่มี Auto Focus ที่ดีที่สุดตัวหนึ่งเลย และมีเรื่องของ AF Tracking ด้วย และเป็นครั้งแรกของกล้องใน Cinema Line ที่มีกันสั่นใส่เข้ามาในกล้อง แน่นอนว่ามันสามารถช่วยเราในการเก็บภาพเก็บซีน อย่างที่ผมไป test มาเนี่ยเราใส่กับ 70-200 ไปในที่ต่างๆ เราสามารถที่จะถ่ายแล้วยังภาพยังนิ่งอยู่ และอีกจุดเด่นที่สำคัญที่เขาดึงมาจากกล้องของ Cinema Line เห็นตั้งแต่แรกเห็นเลยคือ Body ตัวนี้เป็นลักษณะของ Caseless Body เขามีการ built in รูต่างๆ มาทั้งด้านบนและด้านข้าง ที่เราสามารถจะประกอบกับอุปกรณ์เสริมที่สำคัญของงานวิดีโอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมอนิเตอร์เอยไมค์เอยหรืออุปกรณ์ต่างๆ และที่ประทับใจผมที่สุดที่มากับกล้องตัวนี้ก็คือ Handle ที่เราเอามาติดด้านบนที่ทำไมเราจะเห็นกล้องวิดีโอ Professional เขาถึงมีไอ้ตัวนี้ก็เพราะว่าในการใช้งานลักษณะของการถ่ายมุมองศาที่ Top Handle ตัวนี้สามารถให้ได้นะครับ ไม่ใช่แค่มีแค่ตัวจับอย่างเดียว ก็คือเรื่องของ interface เกี่ยวกับเสียงที่มีช่องอย่าง XLR ใส่มาให้แน่นอนว่าสัญญาณที่ผ่าน XLR เนี่ยมันให้สัญญาณที่เสถียรและมีคุณภาพที่ดีกว่า มีปุ่มอยู่เต็ม body เลย เราสามารถตั้งคีย์ต่างๆได้ และที่ชอบที่สุดก็คือการมีปุ่ม Record ที่อยู่ด้านหน้าและด้านบนนะครับ ถ้าเรามีเลนส์ที่เป็นพวกระบบซูมไฟฟ้าเนี่ยเราสามารถใช้ปุ่มซูมตรงนี้ใช้งานได้ อีกอันหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของไฟ trolley ก็คือไฟสัญญาณเวลาเรากด Record แล้วมีไฟสีแดงๆขึ้นเนี่ย3จุดที่ตัวกล้องนะครับ มาถึงเรื่องฟังก์ชันที่สำคัญนะครับ ที่มาจากลายของ Cinema อย่างหนึ่งก็คือเรื่องของ Color Science เรื่องของสีที่เขาไปดึงมาจากกล้อง Professional อย่างพวกกล้องอย่าง Venice หลายๆ คนประทับใจจากกล้องพวก FX9 FX6 กล้องตัวนี้มี Color Science เดียวกัน และอันนี้คือหลาย ๆ คนรอคอยอยากให้มีเหลือเกินก็คือเรื่องของ S Cinetone นะครับผมถ้าเราจินตนาการถึงโปรไฟล์สีอะไรสักอันหนึ่งที่จะให้เราทำงานได้ง่ายและสะดวกที่สุด ในการทำ YouTube ในการทำ Vlog หรือว่าในการถ่ายอีเวนท์ที่เราต้องการความรวดเร็วในการ process งาน แต่ว่าเรายังอยากได้ feel โทนสีที่มีความเป็น cinematic feel look ของหนัง S Cinetone ถึงเป็นที่ฮือฮากันมาก อีกอันนึง กล้องตัวนี้ด้วยความที่เขาเป็นกล้องที่อยู่ใน Cinema Line เขามีเรื่องของพัดลม ระบบ Cooling Fan ใส่เข้ามาให้แล้ว เราสามารถไปปรับโหมดจะเปิดจะปิดตัวนี้ได้ทำให้ลดปัญหาที่ชัดเจนมากสำหรับในเรื่องของความร้อน ถ้าหลาย ๆ คนยังชอบเรื่องของ workflow ที่สะดวกรวดเร็ว การทำงานอย่างการมีเรื่องของ S Cinetone เรื่องของโทนสีภาพที่ดีและให้ความเป็นธรรมชาติ อุปกรณ์เล็กจบครบใน body ถ้าหลาย ๆ คนยังชอบระบบที่ดีเยี่ยมของ Sony ที่เคยมีมาตลอด จากประสบการณ์ที่ผมเดินทางกับกล้องตัวนี้ FX3 มาตลอด 10 วันที่ผ่านมา คงไม่มากเกินไป ถ้าผมจะบอกว่ากล้องตัวนี้อาจจะถือว่าเป็นกล้องที่มีคุณภาพที่ดีที่สุดในการผลิตวิดีโอ ในขนาดที่เล็กที่สุดเท่าที่ Sony เคยมีมาครับ
ใต้เรานี่มันวิถีชีวิตอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหมหากินทะเล ต้องทอดแหต้องวางอวนตั้งแต่บรรพบุรุษมาแล้ว
ถ้ามาถึงภาคใต้ขอให้นึกถึงมวยชยา ยกย่างสามขุม ต้อง ปัด ปิด เปิดเนี่ย ปังปังปัง
โนราเป็นศิลปะการแสดงมีทั้งการรำการร้องการแสดงประกอบพิธีกรรมในวิถีชีวิตซึ่งเวลารำโนราต้องมีสมาธิสำคัญที่สุดครับ
10 วันของการมาเยือนภาคใต้ในฐานะคนแปลกหน้า แต่กลับไม่ได้ทำให้ผมรู้สึกแปลกแยกเลยแม้แต่น้อย ส่วนผสมที่ลงตัวระหว่างวัฒนธรรม เรื่องราววิถีชีวิตชุมชนที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน สิ่งสำคัญที่สุดคงหนีไม่พ้นเรื่องของน้ำใจผู้คน ความจริงใจที่สัมผัสได้ แม้ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน
5 4 3 2 ยิ้ม
จนบางครั้งเราก็รู้สึกว่าชีวิตอาจจะไม่ได้ตามหาสิ่งที่ดีที่สุด ขอแค่ส่วนผสมที่เหมาะสมกับเราที่สุด ก็เพียงพอ